โคตรจะเลิศนะครับบอกเลยวินาทีนี้ต้องมีคนพูดถึงเพราะว่ามันเป็นวลีเด็ดที่แซ่บมากๆจากพี่แขรัศมีแขนั่นเองอีกหนึ่งคนที่เอ็นดูเอ็นดูแล้วก็รักลิซ่าอย่างสุดหัวใจ ล่าสุดนี้พี่เขาก็ไปดูคอนเสิร์ตมาทำมีเบื้องหลังมาให้ชมด้วยน่ารักมากๆเลย แต่ที่เป็นไวรัลนั่นก็คือพี่แขไปสร้างตำนานเอาไว้ที่เกาหลีใต้กับการเข้าร่วมแข่งขันในรายการ Physical Asia นะครับ รายการที่แข่งขันในเรื่องของศักยภาพทางด้านร่างกาย พี่แขลงในหมวดหมู่ของวอลเลย์บอลมืออาชีพทุกคนวอลเลย์บอลมืออาชีพ และแน่นอนว่ามีการพูดถึงน้องลิซ่าเอาไว้ด้วย พี่รัศมีแขมีการพูดเป็นคำคมแบบว่าเด็ดๆเลิศๆเลยนะครับ พี่รัศมีบอกว่าถ้าเกาหลีมีกิมจิไทยแลนด์ก็มีส้มตำ ถ้าเกาหลีมี Korean Air ไทยแลนด์ก็มี Thai Airways ถ้าเกาหลีมีจีซูแบล็คพิงค์เพราะฉะนั้นประเทศไทยของเราก็จะมีลิซ่าแบล็คพิงค์เป็นการปิดท้ายคำคมประโยคที่โคตรจะแซ่บแล้วนึกถึง inner หน้าพี่รัศมีแขเอาไว้นะทุกคนแล้วก็พี่เขาพูดคำนี้ออกมา สุดยอดเป็นการสร้างมีมในตำนานมากทำให้ประเทศเกาหลีนั้นต้องรู้ไปเลยว่าประเทศไทยของเราเป็นอีกหนึ่งประเทศที่อย่ามาเยี่ยมนะอย่ามาท้าทายอำนาจไม่ว่าจะทำอะไรใดๆก็ตาม ถึงแม้ว่าพี่แขนั้นเขาจะไปแข่งขันนะครับ แต่ก็ยังไม่ลืมที่จะพูดถึงลิซ่าเอาไว้กำลังใจอีกหนึ่งดวงเล็กๆของพี่แขที่ไม่ว่าจะทำอะไรพี่เขาก็นึกถึงลิซ่าตลอด มาชมมาเชียร์คอนเสิร์ตไปให้กำลังใจน้องยันหลังเวทีไปเลย พี่แขจบไปมีอีกหนึ่งคนที่พูดถึงน้องลิซ่าเอาไว้นั่นก็คือพี่คิมเบอรี่นะคะพี่คิมเบอรี่เขาก็ไปให้กำลังใจทั้งพี่จีซูแล้วก็ลิซ่าด้านหลังเวทีด้วย พี่เขาบอกว่านี่เป็นครั้งแรกเลยที่ได้เจอลิซ่าตัวจริงๆ ก่อนหน้านั้นเคยคุยวิดีโอคอลกันด้วยแบบแป๊บหนึ่งแป๊บเดียวจริงๆ แต่ครั้งนี้มาเจอตัวเป็นๆด้านหลังเวทีเลยบอกว่าโดนตกไปอีกคนแล้วคือลิซ่าน่ารักมากๆ อย่างกับตุ๊กตาแล้ว nice สุดๆ เป็นคนที่อยู่ด้วยคุยด้วยและเป็นคนที่จริงใจมากๆ เป็นแฟนคลับลิซ่าไปแบบไม่ทันรู้ตัวเลยนะครับสำหรับพี่คิมเบอรี่โมเมนต์น่ารักนะครับของครอบครัว แอล วี เอ็ม เอช ซึ่งพี่คิมเบอรี่นั้นเขาก็อยู่ในหมวดหมู่ของ Dior ลิซ่าของเราก็อยู่หมวดหมู่ของหลุยส์วิกตองนั่นเอง เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์น่ารักนะครับที่ศิลปินชาวไทยเขาออกมาพูดถึงแล้วก็ mention ถึงลิซ่าแบบโมเมนต์น่ารักโมเมนต์ประทับใจต่างๆนานาคลิปนี้อัปเดตสั้นๆ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ